สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคนสำหรับในภาคเรียนที่สองนะคะ เด็กๆก็จะได้เรียนวิชานาฏศิลป์กับ Teacher นัทค่ะ เด็กๆอยากทราบกันหรือยังคะว่าวันนี้เราจะเรียนรู้กันในเรื่องอะไร ถ้าอย่างนั้นนะคะเรามาดูกันเลยค่ะสำหรับเรื่องแรกที่นักเรียนจะได้เรียนกันนะคะ ก็คือการเคลื่อนไหวประกอบจังหวะพื้นเมืองค่ะ การเคลื่อนไหวประกอบจังหวะพื้นเมือง มาดูความหมายกันเลยค่ะ ความหมายของการเคลื่อนไหวประกอบจังหวะนะคะ การเคลื่อนไหวประกอบจังหวะหมายถึง การแสดงออกโดยการเคลื่อนไหวกิริยาท่าทางต่างๆ ตามจังหวะเพลง เพื่อให้การแสดงมีความพร้อมเพรียงกันค่ะ จังหวะพื้นเมืองที่เราจะได้เรียนกันนะคะ ได้แก่ จังหวะฟ้อนเงี้ยว จังหวะกลองยาว และจังหวะเซิ้งกระติบข้าวค่ะ เดี๋ยวเรามาดูอันแรกกันก่อนเลยนะคะ หนึ่งก็คือจังหวะฟ้อนเงี้ยวค่ะ เป็นจังหวะที่สนุกสนานประกอบการแสดงฟ้อนเงี้ยวของชาวไทยภูเขาหรือไทยใหญ่นะคะ หรือเรียกอีกว่าเงี้ยวนั่นเองค่ะ จังหวะฟ้อนเงี้ยวเป็นจังหวะที่สามารถใช้ฝึกการเคลื่อนไหวร่างกายได้อย่างสนุกสนานค่ะ สำหรับการแต่งกายนะคะ เป็นการแต่งกายแบบชาวเขาค่ะ ใส่เสื้อแขนยาว ผู้ชายใส่กางเกงนะคะ ผู้หญิงก็จะนุ่งผ้าถุง กอมเท้านะคะ และก็ศีรษะโพกด้วยผ้าทั้งชายและหญิงค่ะ เครื่องประดับมีต่างหู สร้อยนะคะ เป็นเครื่องประดับเงินค่ะ ต่อมานะคะ เครื่องดนตรีประกอบจังหวะค่ะ ประกอบด้วย โมง ฉาบ และกลองค่ะ จังหวะของเพลงฟ้อนเงี้ยวนะคะ สามารถท่องตามได้ดังนี้ค่ะ ก็คือ มงแซะ มงแซะ แซะมง ตะลุ่มตุมมงค่ะ เด็กๆฝึกหัดร้องตาม teacher อีกหนึ่งรอบนะคะ มง แซะ มงแซะ แซะมง ตะลุ่มตุมมงค่ะ ไหนเด็กๆลองร้องเองสิคะ เด็กๆเก่งกันมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูจังหวะที่สองนะคะ ก็คือจังหวะกลองยาวค่ะ สำหรับจังหวะกลองยาวนะคะ เป็นจังหวะที่มีความสนุกสนาน ใช้ในการรำกลองยาวนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะสำหรับการแต่งกายค่ะ ผู้หญิงปล่อยผมค่ะและทัดดอกไม้ สวมเสื้อแขนกระบอกผ่าหน้า นุ่งผ้ายาวถึงตาตุ่มค่ะ ใส่สบายเฉียงไปทางซ้ายค่ะ และใส่เครื่องประดับทอง มีต่างหู สร้อย เข็มขัด กำไลและสังวาลค่ะ สำหรับผู้ชายนะคะ สวมเสื้อนุ่งกางเกงค่ะ และมีผ้าขาวม้าโพกที่ศีรษะและเอวค่ะ และอุปกรณ์ที่ใช้ในการประกอบการแสดงนะคะ นั่นก็คือกลองยาวนั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะ เครื่องดนตรีประกอบจังหวะคือ ฉาบ ฉิ่ง กับ ฆ้อง และกลองยาวค่ะ สำหรับจังหวะกลองยาวมีดังนี้ค่ะ ก็คือ บ่อมเพิ่ง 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 บ่อม เด็กๆลองท่องตาม teacher อีกหนึ่งรอบนะคะ บ่อมเพิ่ง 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 บ่อมค่ะ ไหนเด็กๆลองท่องเองสิคะ เด็กๆเก่งกันมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูจังหวะต่อไปนะคะ ก็คือจังหวะเซิ้งกระติบข้าวค่ะ สำหรับจังหวะเซิ้งกระติบข้าวนะคะ มีที่มาจากการที่ชาวอีสานนิยมนำกระติบข้าว ซึ่งเป็นเครื่องสานมีรูปทรงกลม มีสายสะพาย ใส่ข้าวเหนียวนำติดตัวไปด้วยค่ะ การเซิ้งกระติบข้าวนะคะ จึงมีท่ารำประกอบจังหวะที่แสดงถึงวิถีชีวิตของคนภาคอีสาน เช่น ท่าเดินสะพายกระติบข้าว ท่าหยิบข้าวเหนียว ท่าปั้นข้าวเหนียว ท่าเช็ดมือ นำมาทำเป็นท่ารำประกอบจังหวะให้ดูสวยงามค่ะ สำหรับจังหวะเพลงเซิ้งกระติบข้าวนะคะ มีดังนี้ก็คือ ปะเท่งปะเท่งปะเท่งปะ ปะเท่งปะเท่งปะเท่งปะ เด็กๆลองท่องตาม teacher อีกหนึ่งครั้งนะคะ ปะเท่งปะเท่งปะเท่งปะ ปะเท่งปะเท่งปะเท่งปะ เด็กๆลองหัดร้องเองสิคะ เด็กๆเก่งกันมากๆเลยนะคะ สำหรับการบ้านในวันนี้ค่ะ ให้นักเรียนอัดคลิปวิดีโอบอกจังหวะเพลงของแต่ละเพลงที่ได้ศึกษาในวันนี้ให้ถูกต้องนะคะ สำหรับจังหวะเพลงที่เราได้ศึกษากันในวันนี้นะคะ มีจังหวะเพลงฟ้อนเงี้ยว จังหวะกลองยาว และจังหวะเซิ้งกระติบข้าวค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ teacher นัทขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ